มาดูผู้เฒ่า ผู้เฒ่าโซกัน แม่ครัว ผู้เฒ่าโซกัน โซกัน อันนี้มีแต่คนแก่ โซกันเด้นี่ โซกันไป กินข้าวไป
มันตายหลายมื้อนี่สามผู้ หม้อก็ตาย ได้ตาย ตายเป็น
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าโซกัน คนแก่โซกัน ดูเพิ่นถางหญ้า เพิ่นถางหญ้า ถางหญ้า ถางหญ้า ให้เขามาถางหญ้า จ้างคนถางหญ้าละ มันรก ไม่ได้ทำสักที เห็นไหม ถางหญ้านะคะทุกคน ถางหญ้าริมสระน้ำ นี่ ไม่มีผู้ชาย ไม่มีคน วันนี้คนก็เลยจ้างเขามาตัดหญ้านะคะทุกคน ที่เยอะ แต่ลูกหลานไม่มี มีลูกหลานสองคน ลูกน้อยบ้านหลังนี้มีลูกคนเดียว หลานก็สองคน ก็นะโมมะเหมี่ยวนี่แหละ หลานแม่น้อยนี่แหละ นี่แหละ นี่ ที่เยอะ แต่มีคนเดียว ที่ไร่ที่นามีหมด เขาถางหญ้าถางอะไรกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ เด้อ มาดูคลิปให้แล้วก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆ เด้อ ขอบพระคุณมากๆ
โอ้ แม่ดอกนี่เก่งแน่ เฮ็ดเฟซก็เป็น ถ่ายลงเฟซ ลงไลฟ์ที่นี่ สอน ดอกเราเก่งเนี่ยเนาะ
เออ
เฮ็ดอันนี้ได้เว้ย
โอ้ ลาวเก่งตัวลาว
เก่งตัวลาวเฮ็ดได้นะ
แม่ครัว
สาม เท่าไหร่ก็คุณยาย เหลืออยู่สามก็สิได้ฮอด 100
โอ้ สมาชิกมาฮอดจังได๋
โอเคนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อ เข้ามาดูคลิปแล้วถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ